สวัสดีครับ ตอนนี้ฮะ ก็เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา เอาจริงนะหนาวมาก อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณเออสิบหกองศาเซลเซียส โอ้ย หนาวชิบหายเลย เขาแผงมา โอ้ย หนาวมาก โอ้ยไม่ไหวแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนาว มื้อเช้ากินโอวัลตินร้อนๆร้อน สวัสดีครับวันนี้ เราก็อยู่กันที่ ผาเก็บตะวันที่เคยส่องฟ้าถุยเนี่ยอยู่ที่ผาเก็บตะวันนะฮะ
ถ้าเล็กไม่ต้องมองเลย
สวยมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูวิว
เดี๋ยวหนูถ่ายแม่บ้างนะ
ตอนนี้อยู่กันที่ไหนเจเจ
อยู่บนหอคอย
ปราสาทเจ้าหญิงราพันเซลปะนี่น่ากลัวมากเลย
ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น เราจะลงไปแล้ว
มันจะดังเอ๊ะเอ๊ะดูแค่ทางขึ้นดิ
รอ ล้าขนองเขาขึ้นมาก่อน
ทางขึ้นยังน่ากลัวเลย นี่เราก็อยู่ที่ผาเก็บตะวันที่เคยส่องฟ้าถุยผาเก็บตะวันนะฮะเราก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกกันดูดิ เดี๋ยวมีวิดีโอพิเศษให้เป็นวิดีโอพระอาทิตย์ตกเนาะ เปิดเปิด <laughs> นี่ตั้งกล้องตั้งกล้องถ่ายอยู่ นี่ มีคนมาเยอะมากเลย แต่เรากางเต็นท์กันนะฮะ มันพระอาทิตย์ตกสวยมากคนมาดูเยอะมากเป็นหมื่นคนเลยนะ พระอาทิตย์ล้าขอบฟ้าแล้วถ้าจะถ่ายไม่ทันน่ะ
กี่นาฬิกาตอนเนี้ย
โห ลงไปแบบเร็วมากอ่ะ เฮ้ยสวยว่ะ
โคตรสวยอะ ถ่ายไม่ทันละ ถ่ายแม่ไปกับทางคน